สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกิญจิ วิตตัง อิธะวา หุรังวา สัคเคสุวายัง รัตนัง ปะณีตัง นะโน สะมัง อัตถิ ตถาคะเตนะ อิทัมปิ พุทเธ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ยะชะยัง วิราคัง อะมะตัง ปะณีตัง ยะทัชฌัคคา สักกะยะมุนี สมาหิโต นะเตนะ ธัมเมนะ สะมิตถิกิญจิ อิทัมปิ ธัมเม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปะริวัณณะยีสุจิง สมาธิมานันตะวิระวิกัญญะมาหุ สมาธินาเตนะ สโม นะวิชชติ อิทัมปิ ธัมเม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ เยปุ ปุคคะลา อัฏฐะสะตัง ปะสัฏฐา จัตตาริเอตานิ ยุคานิโหนติ เต ทักขิเณยยา สุคะตัสสะ สาวกา เอเตสุ ทินนานิ มะหัปผะลานิ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ เยสุปปะยุตตา มะนะสา ทัฬเหนะ นิกกามิโน โคตะมะสาสะนัมหิ เต ปัตถิปัตตา อะมะตัง วิคัยหะ สัทธัง มุทา นิพพุติง ภุญชะมานา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ขีฬัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภวัง วิรัตตะจิตตายา จิตตายะติเต ภวัสมิง เต ขีณาพีชา อะวิรุฬหิฉันทา นิพพันติ ธีรายะสายัมปะทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหะเว ชิตังเสยโย ยาจายัง อิตราปชา อัตตทัณฑัสสะ โปสัสสะ นิจจัง สัญญตจาริโน เนวะเทโวนะคันธัพโพ นะมาโรสหพรัมมุนา ชิตังอะปะชิตัง กะยิรา ตถารูปัสสะ ชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตมิหัง เตนะ ภะคะวะตา ชะนาตา ปัสสตา อะระหะตา สัมมาสัมพุทเธนะ เอถะ ตุมเห มา อนุสสะเวนะ มา ปะรัมมะปะรายะมา อิติกิรายะมา ปิฏฐกะสัมปทาเนนะมา ตะกะเหตุมา นะยะคะเหนะมา อากา ระปะริวิตักเกนะมา หิตถินิชฌานักขันติยามา อัพภะรูปะตายะมา สะมะโน โน คะรุยะถา ตุเม ตุเมเห อัตตะนาวะ ชะเนยยาถะ อิเม ธัมมา อะกุสะลา อิเม ธัมมา สะวัชชา อิเม ธัมมาวิญญูคะระหิตา อิเม ธัมมา สะมัตตา สะมาทิ ทินนา อะหิตายะ ทุกขายะ สังวัตตันติ อะถา ตุเมเห ปะชะเหยยาถะ ยะทา ตุมเห อัตตะนาวะ ชาเนยยาถะ อิเม ธัมมากุสลา อิเม ธัมมา อะนะวัชชา อิเม ธัมมาวิญญูปะสัน ถา อิเม ธัมมา สะมัตตา สะมาทินนา หิตายะ สุทา สุขายะ สังวัตตันติ อะถะตุเมเห อุปะสัมปัชชะ วิหะเรยยาถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร อุปะนียะติ ชีวิต ตะปัป ปัมมะปายุง ชะรูปะนีตัสสะ นะสันติตานา เอตัง ภะยัง มาระเน เปกขะมาโน ปุญญานิ กะริยาถะ สุขาวะหานิ อุปะนียะติ ชีวิตะปัมมะกะ ปัมมะ ปัป ชีวิตะมัปปะยานัง ชะรูปะนีตัสสะ นะสันติตานา เอตัง ภะยัง มาระเน เปกขะมาโน โลกามิสังปัชชะเห สันติเปกโข โยทะกาเยนะสังคะโม วาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะ สุทายะโหติ ยังชีวะมาโน ปะกะโรติปุญญัง ธัมโมมะเห รักขติ ธัมมะจาริง ธัมโมจุตินโน สุขะมาวะหาหิ เอสานิสังโส ธัมเมสุจินเน นะทุคคติง คัจฉติธัมมะจารี สัพเพสังขารา อะนิจจาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อะถะนิพพินทะติทุกขา อัตถะนิพพะติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยะถาปัญจายะปัสสติ อะถะนิพพินทะติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอะนัตตาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อะถะนิพพิทะ นิพพินทะติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา